ช่วงเช้าตรู่ของวันนี้ ณ อาคารอเนกประสงค์ โครงการ SML บ้านแม่กวัก หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านอ้อน อำเภองาว จังหวัดลำปาง ชาวบ้านมีการรวมตัวกันเพื่อหาแนวทางการแก้ไขและป้องกันโรคไข้เลือดออก ที่มีพาหะนำโรคคือยุงลาย ซึ่งยุงลายมักจะมีการแพร่พันธุ์มาก
ปี5556เนี่ยมีผู้ป่วยไข้เลือดออกประมาณ 38 ราย
ซึ่งตำบลบ้านอ้อนพบว่าอยู่ลำดับที่ 5 ของ 10 ตำบลในอำเภองาว จึงมีการหารือเกี่ยวกับมาตรการการป้องกัน เพื่อลดการระบาดของโรคไข้เลือดออก
มีการประชุมคณะกรรมการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านอ้อน ก็จะมีคณะกรรมการมีผู้นำชุมชนมีอสม.รวมถึงมี พระอาจารย์ที่วัด แล้วก็ค่ะมีพระสงฆ์แล้วก็มีของคณะครูที่เป็นผู้รับผิดชอบงานก็คือมีครูอนามัยร่วมประชุมด้วยใช่ค่ะก็มีการปรึกษาว่าเราจะมีการแก้ไขปัญหายังไง
ในที่ประชุมสรุปผลได้ว่า จะต้องมีการรณรงค์ให้ความรู้กับชาวบ้าน แจกทราย พ่นหมอกควัน และตรวจลูกน้ำยุงลาย
วันที่ 10เราก็จะมีการ สลับไขว้หมู่บ้านกัน ลงสำรวจในหมู่บ้าน
มาตรการในการปรับใช่ค่ะก็คือถ้าชาวบ้านหลังคาละ50 บาทถ้าพบลูกน้ำยุงลายถ้าเป็นผู้นำชุมชนอสม.ก็หลังคาละ100 บาทแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านเลยก็จะหลังคาละ200 บาท
ในส่วนของความคิดเห็นของชาวบ้าน
อยู่ที่เปิ่นมาตรวจลูกน้ำยุงลายอย่างนี้นะ
จากการใช้มาตรการในการเข้มงวดกวดขันทำให้ชาวบ้านตระหนักถึงความสำคัญ และมีส่วนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จึงส่งผลให้ตำบลบ้านอ้อน ปลอดภัยจากไข้เลือดออกนั่นเอง Ninthana หมื่นวังในถ่ายภาพ กัลย์สุดา มโนวัน รายงาน